กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันนะครับช่วงนี้ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจที่คุยกันนะครับเรื่องที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์การประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะครับจะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างไร เดี๋ยวคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยช่วงนี้ของรายการอีกสักครู่นะครับ
ครับ
สำนักงานกสทช.แจ้งมานะครับว่าจะทำการปรับปรุงสัญญาณดิจิตอลทีวีเพื่อนำไปรองรับการให้บริการเทคโนโลยี ห้าจี ซึ่งอาจทำให้ไม่สามารถรับชมดิจิตอลทีวีได้ชั่วคราวในช่วงวันและก็เวลาที่ดำเนินการปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันสิบสาม นี้นะครับจะมีการปรับปรุงสัญญาณในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงหากไม่สามารถรับชมดิจิตอลทีวีได้สามารถปรับจูนดิจิตอลทีวีของท่านได้ด้วยตนเองนะครับหลังเวลา หกนาฬิกาสามารถตรวจสอบพื้นที่วันเวลาและก็วิธีการปรับจูนดิจิตอลทีวีได้ทางเว็บไซต์คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์หมายเลขคือ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ครับ
ธนาคารออมสินนะครับจัดทำโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการประมงนะครับในวงเงินโครงการ ห้าพัน ล้านบาท โดยธนาคารให้วงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน สิบ ล้านบาทนะครับคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีกำหนดชำระคืนเงินกู้ให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดปีนะครับสำหรับผู้ประกอบการประมงพาณิชย์ที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการกรณีเป็นบุคคลธรรมดาจะต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์หรือเป็นนิติบุคคลจดทะเบียนตามกฎหมายไทยที่มีใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์และเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในเรือประมงขนาดตั้งแต่ หกสิบ ตันกรอสขึ้นไปรวมถึงมีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีสามารถที่จะใช้หลักประกันในการขอสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรือประมงที่ดินหรือที่ดินพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างที่มีหนังสือแสดงเอกสารสิทธิ์หรือใช้บสย.ค้ำประกันร่วมกับหลักทรัพย์อื่นตามที่ธนาคารกำหนดก็ได้นะครับสามารถติดต่อขอยื่นสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะปิดปรับปรุงช่องเก็บค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษเฉลิมมหานครที่ด่านสาธุประดิษฐ์สองช่องที่หนึ่งและก็ช่องที่สองนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันสิบสาม นี้และด่านดาวคะนองช่องที่หนึ่งนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเช่นกันนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ Exact Call Center คือโทรศัพท์หมายเลข หนึ่งห้ ห้า สี่ สาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
เช้าวันนี้นะครับวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับได้มีพิธีลงนามในสัญญาความร่วมมือทางธุรกิจโครงการให้บริการร้านค้ารับชำระ คิว อาร์ E-commerce ระหว่างนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสและนายระเทียนศรีมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ เค ที ซี ที่บริเวณห้องโถงชั้นสองธกสนะครับเพื่อขยายการให้บริการรับชำระค่าสินค้าและบริการให้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนด้านการเกษตรที่เป็นสมาชิกร้านค้าน้องหอมจังของธกสด้วย คิว อาร์ Code ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-wallet ของ AirPay ของ Alipay นะครับโดยจะเริ่มให้บริการได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปและจะนำร่องร้านค้าต่างๆห้าร้อยร้านค้าทั่วประเทศ นายอภิรมย์กล่าวว่าในปัจจุบันธกสมีร้านค้าน้องหอมจังจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ร้านแบ่งเป็นเกษตรกรจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสอง ร้านและนิติบุคคลจำนวน เก้าร้อยสิบสอง ร้านในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับภายใต้ความร่วมมือระหว่างธกสและ เค ที ซี มีแผนการที่จะเปิดให้บริการรับชำระผ่าน คิว อาร์ Code ของบัตรเครดิต Visa และ Mastercard อยู่ด้วยซึ่งปัจจุบันธกส อยู่ระหว่างการขออนุญาตธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อให้บริการชำระผ่าน คิว อาร์ Code ของบัตรเครดิต Visa และ Mastercard ต่อไปนะครับ
รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านของเรานะครับจะมอบกระปุกออมสินแบบตู้ เอ ที เอ็ม จากธนาคารออมสินครับสองรางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ตอบคำถามส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ครับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลคือธนาคารออมสินเปิดเผยมานะครับว่ามีผู้สนใจส่งผลงานการออกแบบโลโก้เข้าร่วมประกวด จี เอส บี Design Contest หนึ่งร้อยแปด ปีของธนาคารออมสินนะครับ รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบเก้า ผลงานด้วยกัน สี่ร้อยหกสิบเก้า สี่หกเก้า นะครับ สี่ร้อยหกสิบเก้า ผลงานด้วยกัน คำถามนะครับ ธนาคารออมสินเปิดเผยมานะครับว่ามีผู้สนใจส่งผลงานการออกแบบโลโก้เข้าร่วมประกวด จี เอส บี Design Contest หนึ่งร้อยแปด ปีถามว่ามีจำนวนทั้งสิ้นนะครับผลงานที่ส่งเข้าประกวดมีจำนวนทั้งสิ้นกี่ผลงานด้วยกันครับ ส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือตอบผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ ทางรายการก็จะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินเป็นแบบตู้ เอ ที เอ็ม นะครับจากธนาคารออมสินครับสองรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีคนเดียวคนเดียวรับไปสองชิ้นเลยนะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไป ส่วนการรับชมย้อนหลังกับรายการเพิ่มทาง รับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับก็ไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังได้เลยนะครับและที่พิเศษให้กับผู้ชมผู้ฟังที่รับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยออกหลักเกณฑ์การประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรม กรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับเอ่อคุณทวีศักดิ์คุณแล้วก็ผู้ชมผู้ฟังรายการนะครับ
ครับ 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 แนวคิดในการออกหลักเกณฑ์ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลเป็นยังไงครับคุณมงคลครับ
เรื่องนี้เรื่องสนุกมากนะครับ จริงๆต้องเล่ายาวๆก็ได้เล่า
เอาเลยครับเอาเลยฮะ
ที่จะพาดหัวอย่างนี้ก็คือว่า น่าจะเป็นการนับหนึ่งของ
รับหนึ่ง
การที่เรียกว่าเอ่อการวิธีการให้กู้ยืมของสินเชื่อ เอ่อทั้งหมดของประเทศไทย
โอ้
แล้วก็โลกนะที่จะเดินมาที่เราเรียกว่า
ครับ
digital economy หรือเรียกว่าเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งเป็นระบบเศรษฐกิจใหม่ ซึ่งมันจะทำให้การเข้าถึงบริการการเงิน ในระบบเนี่ยง่ายขึ้นเร็วขึ้น
ฮะ
โดยที่หลายคนที่มีข้อกังวลแล้วก็ข้อตำหนิติเตียนว่าเวลาจะกู้ทีโดยเฉพาะเรื่องธุรกิจเนี่ยต้องใช้เอกสารเยอะแยะไปหมด นะแล้วก็คนไม่ทำบัญชีก็ไม่มีโอกาสเข้าถึงเลยนะฮะทีนี้ หลังจากที่ที่เรียกว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ย ผลิตมือถือโทรศัพท์เข้าไปในกระเป๋าพวกเราแล้วเราก็ถือเป็นอวัยวะหนึ่งของชีวิตเนี่ย
ครับ
แล้วมีสังคมที่เรียกว่าสังคมไอ้โซเชียลออนไลน์เนี่ยขึ้นมา ก็มีผลทำให้การใช้บริการทางการเงินเนี่ยมันมีการปรับ เข้าสู่ ที่เรียกว่าสถานการณ์ใหม่แล้วก็ในระบบใหม่ แล้วก็มีผลทำให้กลุ่มเป้าหมายที่เขาเรียกกลุ่มที่ไม่มีเขาเรียกโนนะกลุ่มโน
ฮะ
คือกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำ กลุ่มที่ไม่สามารถพิสูจน์รายได้ได้ กลุ่มที่ไม่มีทรัพย์สินที่สามารถใช้เป็นหลักประกันได้ จะสามารถเข้ากู้ยืมในระบบที่เรียกว่า digital lending ได้
ครับ
เพียงเพียงแต่ว่ากลุ่มนี้จะต้องมีข้อมูลทางเลือกที่อยู่ในระบบดิจิทัลเนี่ย ให้กับผู้ให้สินเชื่อ ซึ่งข้อมูลทางเลือกนี้ ก็คืออย่างเช่นพฤติกรรมที่อยู่ในโซเชียลมีเดียหรือสังคมออนไลน์ หรือการชำระค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ หรือรายได้หรือพฤติกรรมในการซื้อขายออนไลน์ ก็ล้วนแล้วแต่จะสามารถเอามาประเมิน ที่เรียกว่าความสามารถในการชำระหนี้หรือความเต็มใจที่จะชำระหนี้ได้ โดยที่เราเรียกว่า ใช้ข้อมูลในการที่มาประเมินผล นะซึ่งวันนี้แบงก์ชาติก็กำหนดกฎเกณฑ์ที่จะให้ใบอนุญาตแล้วก็จะเป็นการนับหนึ่งเริ่มต้น ซึ่งหลังจากนี้ไป ภายใน ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สี่สิบแปด เดือนเนี่ย จะจะมีการใช้ระบบนี้อย่างกว้างขวางขึ้น
ครับ
เพราะว่าข้อมูลที่ดังกล่าวที่เป็นทางเลือกที่ผมพูดเนี่ย จะมีการเก็บสะสมตั้งแต่ หก เดือน ยี่สิบสี่ เดือน สี่สิบแปด เดือน ก็จะทำให้ระบบการประเมินที่เรียกว่า credit score เนี่ย นะหรือการให้สินเชื่อความเสี่ยงต่างๆเนี่ย เขาเรียกมีความแม่นยำแล้วก็ทำนายได้สูงแล้วก็สามารถใช้เวลาอันรวดเร็วได้ ซึ่งในเมืองจีนเนี่ยใช้เวลาเขาเรียกสามหนึ่งศูนย์ คือใช้คนที่จะขอสินเชื่อใช้เวลาสามนาที ในการกรอกขอคำขอ นะฮะผู้ที่ให้สินเชื่อจะใช้เวลาหนึ่งนาทีในการอนุมัติสินเชื่อ
ฮะ <laughs> นาทีเดียวเหรอฮะโอ้โห
แล้วก็ใช้ ใช้คนคือไม่มีคนเลยศูนย์
อ๋อครับครับครับ
นะฮะก็ก็หมายความว่าคุณจะขอสินเชื่อณเวลาไหนเวลาใดสามร้อยหกสิบห้าวันยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณขอได้เลย
ได้หมดเลย โอ
นะ
้
แล้วกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดนี้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มาทำการเบิกจ่ายรับสินเชื่อ รวม
อืม
การเปิดเผยข้อมูลนะครับต่างๆได้ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยแบงก์ชาติกำหนดเงื่อนไขที่เรียกว่าขั้นต่ำไว้ก่อน
ครับ
จะให้ไม่เกินต่อรายเนี่ยสองหมื่นบาท
ครับ
แล้วก็ขอให้คืนภายในยี่สิบหกเดือน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยรวมค่าปรับค่าธรรมเนียมค่าบริการใดๆแล้วต้องไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จะเป็นการจุดเริ่มต้นของศักราชใหม่ที่เราเรียกว่า รอยเท้าข้อมูลรอยเท้าของดิจิทัลทุกคนเนี่ย จะมาฝังอยู่ในระบบที่เรียกว่า landscape ครั้งนี้นะครับที่เรียกว่ารอยเท้าไอ้ไอ้ดิจิทัลที่เราจะเอามาใช้เรื่องสินเชื่ออย่างจริงจัง ซึ่งก็สามารถลดต้นทุน ลดประสิทธิภาพในการดำเนินการได้ จริงๆแล้วก็มีธนาคารกสิกรไทย นะก็ทำแล้วนะครับแล้วก็
ครับ ใช่ไหมฮะกับ
ให้ถึงหกแสนบาทนะครับ
ใช่ใช่คุณมงคลเนี่ยผมกำลังจะถามพอดีเพราะมันมีมันมีเอ่อ
ดอกเบี้ย
advertising ออกมากรุงเทพก็มีใช่ไหมฮะแล้วก็เอ่อกรุงไทยก็มีกสิกรไทยก็มีด้วย
เนี่ย
แบบนี้เลยไหมฮะดิจิตอลเลยฮะ
มี ครับ
โอ
มีหมด
้
แล้วก็ครั้งนี้แบงก์ชาติก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมา จัดให้มาอยู่ในรองเขาเรียก ข้อมูล digital footprint
ครับ
นะอย่างเป็นทางการแล้วก็ทำอย่างเป็นระบบเพื่อการกำกับดูแลข้อมูลที่ดีนะครับ และที่สำคัญวันนี้ที่มันสามารถทำได้เพราะว่า วันนี้เรามีที่เราเรียกว่า National Digital ไอ ดี
ครับ
เอ่อสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราแสดงตนเนี่ยเราต้องเอาตัวไป แล้วเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปด้วย
อืม
นะ แล้วเอาบัตรประชาชนเนี่ยที่มีรูปถ่ายกับเลขสิบสามหลักเนี่ยเทียบหน้ากัน แล้วยืนยันว่าตัวเราเป็นนายมงคล
ของจริงของจริง
วันนี้ เอ่อวันนี้แบงก์ชาติใช้ระบบการแสดงตนยืนยัน ตัวตนเนี่ยทางอิเล็กทรอนิกส์เลย
ครับ
นายมงคลเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเดินไปหา คุณพีรพัฒน์หรือคุณทวีศักดิ์
ครับ
นะผมส่งข้อมูลทางมือถือไปแล้วก็บอกว่ามงคล เป็นคนส่ง ทางคุณทวีศักดิ์ก็สามารถตรวจสอบเช็คได้ว่านายมงคล ข้อมูลตัวตนในทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นยังไง
อ๋อ
ก็จะเชื่อมข้อมูลหลายๆส่วนด้วยกัน มายืนยันตัวตนของบุคคลได้
ครับ
นะ แล้วถ้าสมมติว่าระบบนี้จะฝัง signature คือลายเซ็น
ลายเซ็นอ่าฮะ
แล้วก็สามารถดึงลายเซ็นที่เคยมงคลเคยเซ็นไว้ใน ในข้อมูลต่างๆหรือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มาเทียบเหมือนที่เราไปกรมที่ดินจำได้ไหมครับ
จำได้ครับจำได้
เวลาเราไปทำธุรกรรมอะไรก็ต้องให้ยืนยันเซ็น
โอ้โหของเก่ามากเลย
ได้หมด แล้วก็เทียบลายเซ็นที่เซ็นไม่เหมือนเซ็นใหม่ เป็นต้น
<laughs> ครับ
เหมือนที่เราไปเซ็นเช็คเซ็นอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการอนุมัติสินเชื่อต่อไปนี้ ก็จะจุดเริ่มต้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงภายใน สี่สิบห้า วันซึ่งเรื่องนี้จะทำคู่กับ สาม อี
กับ
E แรกเนี่ยเราทำไปแล้วคือ e-commerce
อีคอมเมิร์ซอืม
ซึ่ง วันนี้ปี หกสอง เนี่ยต้องเรียนเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเราซื้อขายกันเป็น จำนวนประมาณสักสี่ล้านล้านบาทนะฮะ อัตราการเติบโตเนี่ยประมาณ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ข้อมูลหลายแหล่งไม่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ อย่างน้อย e-commerce วันนี้มัน มีบทบาทในชีวิตเรามากแล้วนะครับอันที่สองคือ e-payment
e-payment ฮะ
เรา ไปให้เพื่อนทำบุญทอดกฐินเนี่ย เอ่อเป็นชีวิตประจำวันในช่วงนี้เลย
ครับ
นะครับ เอ่ออันต่อมาคือ e-logistics ที่จะส่งของสั่งของซื้อของ
ครับ
เอ่อเป็นช่องทางที่เราสั่งอาหารมาใช้มากินตลอด นะพอมี อี เค วาย ซี ซึ่งเป็น E ทางด้านยืนยันตัวตนได้ หรือ E เขาเรียก signature ลายเซ็น มันก็จะสมบูรณ์เลยว่าคุณขอสินเชื่อเนี่ยแทบจะไม่ต้องไป ยืนยันหรือไปพบกับลูกค้าเลยโดยใช้พฤติกรรมข้อมูลในอดีตเนี่ยมาดำเนินการได้
อ๋อ ครับ
ครับก็เลยก็เลยเรียนว่า พฤติกรรมการซื้อขาย เอ่ออีคอมเมิร์ซเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนผ่านหน้าร้าน แล้วเราเวลาไปกู้แบงก์ต้องเดินไปที่สาขาต้องหาเอกสารเยอะแยะ พอเราเปลี่ยนซื้อขายออนไลน์ปั๊บธุรกิจการให้
ไม่ต้องละ
ธุรกิจเนี่ยมันก็จะตามมา
อืม
ก็เลยเรียกว่า digital lending
ครับ
นะมาเสริมมาเติมให้มันสมบูรณ์เพราะฉะนั้นหลายคนที่บอกว่าผมขี้เกียจทำบัญชีอะไรพวกนี้ก็ ก็ก็ตอนนี้ไม่พ้นแล้วนะครับ
ฮะได้แล้วแต่ต้องดูดอกเบี้ยด้วยนะครับ
ดอกเบี้ยก็จะสูงเพราะว่า เรื่องนี้มันก็ความเสี่ยงมันจะมากนะเพราะหลังจากสี่สิบแปดเดือนไปแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าดอกเบี้ยพอแข่งขันเนี่ยมันก็จะลดลงไปตามลำดับ
ใช่ ครับแม้คุณมงคลพูดถึงถ้าถ้าสมมติเอาระบบนี้มาใช้จริงเนี่ยเราจะไปทำให้ตัวเองเสียเครดิตมันก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมฮะเพราะมันอยู่ในระบบยาวเลยทีนี้
ทีนี้ใครพลาดเพียง เล็กๆน้อยๆใน
ไปเลยนะ
ก็ไปเลยเช่นเดียว นะ เพราะนั้นมันมีข้อดีและก็ข้อเสียตามมาด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่รู้บริบทของ สังคมที่เปลี่ยนแปลงแล้วใครปรับปรุงตัวเองได้เร็วได้ไว
ครับ
ก็อยู่รอดแล้วก็แข็งแรงมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็ใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนี้มาเจริญเติบโตหรือทำกำไร
ครับ
หรือสร้างมูลค่าเพิ่มของธุรกิจตัวเองได้ครับ
อ่าอย่างนั้นดีกว่านะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณมงคลครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณมงคลลีลาธรรมนะครับอดีต กรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับผมกำลังเห็นอยู่โฆษณาพอดีเลยคุณทวีศักดิ์
ครับ อ๋อครับ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมมันสะดวกสบายอะไรขนาดนั้น
ครับ
ไม่ต้องมีอะไรเลยนะแบ็คลงแบ็คลิสต์อะไรก็ไม่เช็คที่จริงเขาเช็ค
อ๋อ ก็มีในระบบแล้ว
มีระบบแล้วเราไม่รู้ไงครับ
ครับ ครับเฉลยคำถามที่ถามนะครับว่าธนาคารออมสินก็เปิดเผยมานะครับว่ามีผู้สนใจส่งผลงานการออกแบบโลโก้เข้าร่วมประกวด จี เอส บี Design Contest หนึ่งร้อยแปด ปี ถามว่ามีจำนวนสิ้นกี่ผลงานคำตอบคือ สี่ร้อยหกสิบเก้า ผลงานครับ
ครับ
วันนี้เวลาของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมดลงแล้วนะครับ ผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ลาไปก่อนนะครับ แล้ววันจันทร์นะครับกลับมาเจอกันครับ ลากันแค่นี้มีความสุขโชคดีกันทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ